คุณผู้ชมคะกลับมาอยู่กับรายการ Giff Show เปิดบ้านกิฟฟารีนกันต่อค่ะ และตอนนี้เรายังอยู่กับน้องๆค่ะ ในกองทุนเพื่อการศึกษาของกิฟฟารีนที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซแห่งนี้ค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซนั้นนะคะ ได้มีการจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งคนดังมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์และบุคคลสำคัญค่ะ โดยในห้องนี้นะคะมีบุคคลสำคัญของโลก ไม่ว่าจะเป็นองซานซูจี สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 มหาตมะคานธีค่ะ และยังมีบุคคลสำคัญท่านอื่นอีกมากมายเลยค่ะ ห้องศิลปะวิทยาศาสตร์ค่ะ ถือเป็นห้องที่รวบรวมเหล่าผู้มีชื่อเสียงทางด้านศิลปะและวิทยาศาสตร์ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นลุดวิกแวนบีโธเฟน พาโบปิกัสโซ ทางด้านวิทยาศาสตร์ต้องคนนี้เลยค่ะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะ ส่วนของประเทศไทยค่ะ เราก็มีแพทย์หญิงคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อปิ่นนภาค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อปิ่นค่ะ
น้องปิ่นกับน้องอะไรคะ
แบมค่ะ
แบม น้องปิ่นกับน้องแบมวันนี้มาเที่ยวที่มาดามทุสโซรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ
แล้ว แล้วน้องแบมล่ะคะ
สนุกค่ะได้มาดูหลายอย่างค่ะ
ได้มาดูหลายอย่าง แล้วน้องๆชื่นชอบหุ่นตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ด็อกเตอร์หัวฟูฟูอะค่ะ
อ๋อ ไอน์สไตน์ค่ะ แล้วน้องแบมล่ะ
ดรฟูค่ะ
อ๋อ น้องๆทั้งสองคนบอกว่าชื่นชอบไอน์สไตน์นะคะ ดร.หัวฟูนั่นเอง แล้วว่าสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากถึงเพื่อนๆ หรือว่าฝากอะไรถึงกิฟฟารีนที่พาเรามาเที่ยววันนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณหมอต้อยอะค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนค่ะ ที่ทำให้หนูได้มีโอกาสมาสถานที่แห่งนี้อะค่ะ
ค่ะ น้องแบมล่ะ
ก็ขอบคุณค่ะที่ให้หนูมาเที่ยว
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้น้องๆของเราก็กำลังสนุกสนานกับการถ่ายภาพกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆดีกว่าค่ะตามเลยค่ะ ขอโทษนะคะน้องๆขอโทษค่ะตอนนี้กำลังถ่ายภาพใครกันอยู่คะตอนนี้
ไทเกอร์วูดค่ะ
ไทเกอร์วูดเป็นนักกีฬาอะไรอะคะไทเกอร์วูด
กอล์ฟค่ะกอล์ฟค่ะ
กอล์ฟค่ะแล้ววันนี้ได้มาท่องเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซ่รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะแบบเหมือนตัวจริงมากเลยค่ะ
เหมือนตัวจริงมาก
เหมือนได้ใกล้ตัวจริงอะค่ะ
แล้วหุ่นตัวอื่นๆชื่นชอบตัวไหนอีกบ้างหรือเปล่าคะ
ชอบ คุณหมอพรทิพย์อะค่ะ
อ๋อคุณหมอพรทิพย์ที่เป็นคุณหมอผ่าตัด
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องหงค่ะ
น้องหงน้องหงกำลังทำอะไรอยู่คะ
ตีแบดค่ะ
ตีแบดเหรอเป็นเกมใช่ไหมวันนี้สนุกไหมคะได้มาเที่ยวกับกิฟฟารีน
สนุกค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
แล้ววันนี้ได้มาเที่ยวมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆไหมว่าสนุกสนานแค่ไหน
สนุกมาก
สนุกมากโอเคขอบคุณน้องหงมากค่ะขอบคุณค่ะ
และห้องนี้ค่ะคือห้องศิลปินเพลงป๊อปค่ะ ส่วนมุมนี้ค่ะเป็นมุมของ Beyoncé Knowles ค่ะที่ร่วมเวทีกับพี่แอดคาราบาวของเรานั่นเองค่ะและมุมที่ถือได้ว่าได้รับความนิยมที่สุดของห้องนี้ก็คือมุมของหนุ่มน้อยจัสติน ดรูบีเบอร์ค่ะเพราะเขาได้มีกิจกรรมให้ร่วมเต้นไปกับหนุ่มน้อยคนนี้ด้วยล่ะค่ะ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องชุดาเสือคงค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องนิดค่ะ
น้องนิดตอนนี้น้องนิดกำลังทำอะไรอยู่คะเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ กำลังเต้นกับจัสตินค่ะแข่งกับน้องค่ะ
เต้นอ๋อ ตรงนี้เป็นส่วนของจัสตินบีเบอร์นะคะแล้วก็เป็นส่วนของ Big Game Dance ด้วยเมื่อกี้แอบเห็นว่าเป็น dance ทั้งตัวเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็ออก step นิดนึงค่ะ
เจ็บนิดนึงเลยไม่นิดนึงนะพี่เห็น
ค่ะ
แล้ววันนี้ได้มาเที่ยวเป็นไงบ้างคะสนุกไหม
สนุกค่ะ ได้เจอดาราหลาย ๆ คนที่เรายังไม่เคยเจอค่ะ ถึงจะไม่ใช่
เหมือนได้ไปหลายประเทศเลย
ใช่ค่ะ ได้เจอโอบามา ได้เจอพี่บี้ เจอจัสติน เจอทุกๆประเทศเลยค่ะ
แล้วมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆของเราที่กำลังดูรายการอยู่ไหมว่าแบบวันนี้เรามาเที่ยวเราเป็นไงบ้างเราอยากพูดกับเพื่อนๆว่าอะไรบ้าง
ค่ะ ก็วันนี้ได้มาเที่ยวนะคะ ขอขอบคุณกิฟฟารีนมากค่ะ วันนี้สนุกมากค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาลองมาสัมผัสบรรยากาศดูได้ด้วยนะคะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่งานสังสรรค์คนดังค่ะ
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซ่นะคะ ยังมีห้องต่างๆอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องปาร์ตี้คนดังบนพรมแดงที่รวบรวมเหล่าคนดังของฮอลลีวูด ห้องศิลปินจอแก้วห้องนี้ค่ะ จะมีดารานักแสดงทั้งไทยและต่างประเทศอยู่ด้วยกันค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณวิลสมิธค่ะ โอเค How are you Smith? เขาไม่ตอบกับคุณผู้ชมค่ะ เราไปกันดีกว่าค่ะ เขาไม่ยอมตอบค่ะ ไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เพียงแค่ชั้นเดียวของมาดามทุสโซ่ก็เหนื่อยขนาดนี้แล้วล่ะค่ะ และช่วงหน้าเราจะไปชมชั้น 2 ของมาดามทุสโซ่กันค่ะ